อันนี้เกล็ดหลุดมาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะ นี่ครับท่านผู้ชมติดมานะครับ น่าจะติดแล้วครับ เอาละ ลองหย่อนแล้วก็ได้ปลากดขึ้นมานะครับ ดูนี่ดูนี่ นี่ครับ ดูตัวปลาครับท่านปลาซิว ก็ทำกินนะครับไป อืม ปลาที่เราตกได้ครับเป็นปลาซิวนะครับตกปลาซิวมาหมกนะครับก็ น่าอร่อยครับ ปลาซิวนะครับปลาซิวไซส์นี้ครับไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้อ่านี่ไงคุณครูมาแล้ว นี่ครับปลาที่เราได้ครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมเข้มศรีหราชกับ Fishing Teacher คุณครูตกปลานะครับวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ เป็นวันหยุดยาวนะครับก็ถือโอกาสมาตกปลานะครับเรามากันที่หมายฝายน้ำล้นนางเลงนะครับ ครับอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอยู่อำเภอกบิน นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มา ตรงนี้นะครับมาตกที่นี่นะครับหลังจากเคยมาดูพี่ๆเขาตกกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลามากน้อยแค่ไหนนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้เราจะลงเหยื่อไส้เดือนนะครับเนื่องจากว่าเหยื่อลำนะครับน้ำมันไหลแรงแล้วก็พอตีไปสายมันจะไปทับของพี่ๆข้างที่อยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะตกใกล้ๆนะครับเปลี่ยนเป็นใส่ ตะกั่วเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะน้ำไหลแรงแล้วก็ จะรอดูว่าจะได้ปลาอะไรบ้างไปครับ อ่าครับรอดู อาจจะต้องฟังเสียงกระดิ่งนิดนึงนะครับเพราะน้ำมันไหลแรงมันดูลำบากนะครับ ท่านผู้ชมครับเอาแล้วนะครับติดแล้วครับ อ่า อืม ปลาอะไรเอ่ย <laughs> ตัวปลา <laughs> นี่ครับคือตัวปลานะครับโอ้ อันนี้เกล็ดหลุดมาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะเขาเรียกปลาอะไรเอ่ยตะเพียนทองเนี่ย ไม่รู้ว่าเรียกปลาอะไรนะครับแต่ว่าตัวนี้คือเกล็ดหลุดมาแล้วผมไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะ อ่ะเก็บเก็บครับเก็บแต้มครับ อ่ะ ลองฟังเสียงกระดิ่งดังอย่างเดียวครับ นี่ก็ไม่รู้ว่า โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมติดมานะครับ อ่ะเก็บครับเก็บแต้มครับ ติดตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ครับ นะ ผมครับ ครับติดแล้วครับน่าจะติดแล้วครับ โอ้ ปลาอะไรเอ่ย เออ มาแล้ว นี่ครับเหยื่อไส้เดือนครับได้ผลครับเริ่มมาแล้วนะครับ เอาละ เริ่มมาทีๆแล้วครับปลามันจะอยู่กลางน้ำนะครับปลาที่ไซส์พอจะทำกินได้นะ อ่ะ โอเค <laughs> เฮ้ยตัวใหญ่วะ <laughs> ปลาซิวเลยตัวใหญ่นะวะ นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็น เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเล่นชิงหลิวดีกว่านะครับเพราะว่าได้ปลาได้ปลาข้างฝั่งดีกว่านะครับปลากลางน้ำไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวผมตกปลาริมฝั่งดีกว่า นี่ก็ได้ ลองหย่อนแล้วก็ได้ปลากดขึ้นมานะครับ ไปแล้วครู ดูนี่ดูนี่ มา <laughs> ไปแล้วไปแล้วลากแล้ว โอ้ นี่ครับปลาซิวนะครับ ตกปลาซิว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม ตกปลาซิวเล่นครับเนี่ย เอาปลาซิวดีกว่า ปึ๊กนี่ นี่ครับไซส์ปลาซิวที่เรา ที่เราโอ้โอ้ อ้อยอ้อย นี่ครับ ดูตัวปลาครับท่านผู้ชมครับปลาซิวนะครับ อืมนี่ท่านผู้ชม <laughs> ปลาซิวไซส์สวยครับนี่ครับ อ่า ปลาซิวครับ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ เอาปลาซิวที่เราตกได้นะครับ ไปทำอาหารกันครับ อาจจะมีช็อตที่ถ่ายได้ปลาบ้างไม่ได้ปลาบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมปลาซิว ก็ทำกินนะครับไป
ทำไง หนูยังไม่อยาก
ก็ อืมได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะหมกปลานะครับ เอาใบตองมาด้วยมาหมก ไปครับ อืมนี่ <laughs> ปลาซิวปลาซิวปลาซิวไปดิ นี่ครับปลาที่ได้ <laughs> อืม อืมหลุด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  กี่ตัวแล้วครับ อืม นี่ครับตกปลาซิวครับพี่น้อง นี่ครับ ตกปลาเล็กดีกว่า เออ มา อืมนี่ ลงไปกินลงไปกิน นี่ ดูครับ โอ้ตายบ่มึงบาด หลายห่อแท้ อืมหอมครับ ใส่เกลือเสื่อมบ่ ชิมมึงรู้เสียบเลย คือส้มตำนะครับ เอาเครื่องมาแล้วก็มาเขย่าเอา อ่า เป็นตาแซ่บแต่ว่า
ชิมมึงดู ชิม อร่อยไหม
โอ้แซ่บครับพี่น้อง ตกปลา ตกปลาที่เราตกได้ครับเป็นปลาซิวนะครับตกปลาซิวมาหมกนะครับก็ส้มตำนะครับ ถือว่ามาพักผ่อนนะครับ ขอชิมก่อน ส้มตำก่อนเลยครับ อืม นุ่มกรอบ
จริงๆแล้วเขาก็เอาแค่ตรงนี้ก็ออกมาเลยนะ เบิ่งบทแดงของ
นะครับปลา ผู้ได้เอาใส่มันออกมา
เดี๋ยวได้
โอ้ น่าอร่อยครับ ปลาซิวนะครับปลาซิวไซส์นี้ครับไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ อืม อร่อยครับ ปลาก็เป็นปลาสดๆจากแม่น้ำนะครับ อืม ขออนุญาตทานข้าวสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปชมการตกปลา กันต่อในช่วงเย็นนะครับ นี่ครับเป็นปลากดนะครับติดตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ อืม ใส่ไป น่าจะติดแล้วนะครับตัวนี้ ดูสิครับปลาอะไรติดมา ดูตัวหน่อย ปลาอะไรเอ่ย มีปลาอะไรติดมาไหม อ่านี่ไงคุณครูมาแล้ว นี่ครับปลาที่เราได้ครับนี่ครับ นี่ไง ถ้าโยนถูกที่ก็จะเป็นอย่างนี้ไง
ไม่ เราก็มา
<laughs> ดูนี่มันจะติดหรือเปล่า เบ็ดตัวเล็กไปหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เออ น่าจะเบ็ดตัวเล็กอะ ไหนมันจะเป็นจะได้ปลาแบบคุณครู
เงียบเลยเพราะพี่เข็มสิมาทายน่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมมา ตกปลานะครับอันนี้คือ หมายคลองนางฝายน้ำล้นคลองนางเลงนะครับ พี่ๆที่มาตกปลาก็ ช่วยเก็บขยะด้วยนะครับ นี้เราก็จะเก็บขยะไปเผาให้นะครับ ขยะเยอะมากนะครับ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ นี่ครับสองกองนะครับเผากองนี้ด้วยแล้วก็เผากองนู้นด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับก็ถือว่าค่ำแล้วนะครับ หน้าหนาวมันค่ำไวนะครับเดี๋ยวก็จะขอตัวกลับก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอตัวอีกเก็บอุปกรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ปลานะครับ ก็ตกเอาปลาเล็กริมฝั่งพวกปลาซิวปลาสร้อยนะครับก็จะมีพวกปลากดอะไรที่มันเข้ามาข้างฝั่งนะครับใช้เหยื่อไส้เดือน ไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับว่าวันนี้ เราได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกช็อตนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีปลาใหญ่นะครับมีแต่ปลาเล็กๆที่อยู่ตามข้างฝั่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับมา ผ่อนคลายนะครับมาพักผ่อน ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าปลาที่เราตกได้ ได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับ คือปลาที่เราได้นะครับก็จะเป็น
โอ้โห ปลาปลาปลา
จับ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 
เอาได้ปลาเอา
<laughs> นี่ครับคุณนายคุณนายตกปลาซิวนะครับ
อุ้ยติดปลาล่วงหมดแล้วนู่น
เดี๋ยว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 ใจเย็น
ใจเย็นไปแล้วตัวนั้น
อ่านี่ครับนี่ก็เป็นไซส์พวกปลาซิวนะครับ เบ็ดตัวเล็กๆนะครับก็เอาไป หมกนะครับเอาไปหมกเอาไปหมก นี่ก็คือผลงานของเรานะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบ ภารกิจไว้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเข้มศรีหราชสวัสดีครับบ๊ายบายลาไปกับบรรยากาศสวยๆ ท้องฟ้าสวยๆนะครับ